สิบขวด ว่าขวดหนึ่ง
โอ้สั่งมาทำอะไรเยอะแยะครับบ่าวมิตร
สั่งมาสั่งมาขาย
ขายคืนกำไรหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่พอดีว่าพี่ที่เขาอันนี้เขาฝากให้สั่งให้เราก็เลยก็เลยสั่งมาเผื่อเผื่อกัน
เพราะว่าช่วงนี้ จะต้องป้องกันเกี่ยวกับโรคระบาดโควิดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ ก่อนสัมผัสอาหารครับ แล้วก็สัมผัสสิ่งต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งแล้วครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน นี่ก็สั่งมาเพื่ออ่าเอามาจำหน่ายครับ อันนี้ไม่จำหน่ายแพงครับ จำหน่ายในราคาถูกนะครับ
แม่กระเด็นข้าม
เจลแอลกอฮอล์ล้างมือครับผม นี่นะครับ
เจ็ดสิบ แอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แอลกอฮอล์เยอะ